นานๆทีดีต่อใจออมสุชาปล่อยทีเด็ดทะเลเดือด เรียกว่าช่วงนี้เห็นเหล่าดารานางแบบแถวหน้าในวงการบันเทิง ออกมาอวดหุ่นในชุดว่ายน้ำกันถี่ยิบเลยทีเดียว ล่าสุดถึงคิวของนักแสดงสาวหน้าเด็กอย่างออมสุชามานะยิ่ง ที่ออกมาอวดหุ่นไซส์มินิในชุดว่ายน้ำสีสันสดใสกลางทะเล ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์รูปดังกล่าวไปก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวกันใหญ่ เหตุจากนานๆทีสาวออม จะออกมาอวดหุ่นงามๆออร่าความขาวกระจ่างให้ยนกันสักหน่อย ซึ่งบอกเลยงานนี้ไม่มีผิดหวัง เป๊ะปังทะเลเดือดไปเลยสิคะ